ครับ สวัสดีครับผม วันนี้ก็ เราจะมาสาธิตการต่อแก๊สกระป๋องนะครับ เวลาผมไปเที่ยวเนี่ยก็จะ เจอมากเลยคนที่เป็นมือใหม่นะครับ แล้วก็ซื้อมาครั้งแรกนะครับ ก็ ต่อแก๊สกระป๋องกับตัวกระป๋องไม่เข้า โอเค เริ่มเลยครับ ไม่เสียเวลา นี่นะครับ ตัวแก๊สกระป๋อง ถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยจะเป็น ต่อกับแก๊สแบบยาว นี่ครับ แก๊สแบบยาวก็จะเป็น feel ประมาณนี้ นะครับ อันนี้ผมเปิดฝาละ มีหลายยี่ห้อปกติแล้วก็กระป๋องหนึ่งไม่เกิน50นะครับผม ถ้าซื้อทีละ3กระป๋องก็ถูกหน่อย โอเค เราก็เริ่มจาก กลางก่อน คราวนี้เนี่ยเราจะเห็นว่ามันมีแง่งนี้2แง่งนะครับ เห็นไหมปึ๊บ2แง่งแบบนี้ อันนี้เป็นรูเสียบ แต่ว่าตัวแก๊สกระป๋องเนี่ยมันจะมีช่องช่องเดียว นะครับ ซูมกดให้ชัดหน่อยนะครับ มีช่องเดียวอย่างนี้ เราจะเอาฝั่งหนึ่งเนี่ย นะครับ ไฟตรงข้ามกับแง่ง อันนี้ก็ใส่ตรงให้มันตรงแง่ง เนี่ยครับ เห็นไหมครับ เราก็จะเอาฝั่งเนี้ย ปึ๊บเข้าไปอย่างนี้ แล้วตรงนี้ให้มันตรงกับแง่ง นะครับ พอเราล็อกฟืบเสียบรู พอเราเสียบรูปุ๊บหมุนปั๊บ เรียบร้อย นะครับ อันนี้คือไม่มีเสียงละ ถือว่าใช้ได้ละ ถ้าเกิดว่ามันบิดได้ไม่พอ มันจะมีเสียงฟี่ฟี่ฟี่อะไรเงี้ย เหมือนแก๊สมันออกจากรูอะ จริงๆอันนี้ก็ยังบิดได้ไม่ลึกนะครับ แต่อันนี้ถือว่าใช้ได้ละ นะครับผม ก็วางลงคราวนี้ก็ง่ายๆ ผมก็จะหมุนนะครับ เราก็จะหมุนออก พอมีเสียงแก๊สปุ๊บ เราก็กดสวิตช์จึ๊ก ติดละ นะครับ ก็จะเห็นฐานไฟ พอเราหมุนออกเนี่ยแก๊สมันก็จะแรงขึ้นเรื่อยๆ นะครับ แล้วก็หมุนเข้าคือปิด จึ๊บ ปิดให้สนิท พอเราบิดออกเนี่ยเราก็ยกขึ้นนะครับ แล้วเราก็หมุน ออกเร็ว แค่นี้เอง คราวนี้มันจะมีแบบเคสที่แบบเรา เข้าไปแล้วไม่ไปไม่ไปนะครับ ก็คือว่ามันจะอยู่ที่ ไอ้ฝั่งเนี้ย เหล็กมันอาจจะกดเข้าไปนะครับ เนี่ยฝั่งเนี้ยครับง่ายๆเนี่ย เราก็สามารถดัดมันได้เนี่ยง่ายๆครับ เราเอาแหนบ นะครับ แล้วก็งัดขึ้นเบาๆนะครับผม พอเรางัดขึ้นเสร็จแล้วเราก็ ลองดูใหม่เผื่อจะได้ลึกกว่าเดิม ยังติดอยู่นิดๆ โอเค แต่ก็ลึกใช้ได้ นะครับผม เป็นอันเสร็จสมบูรณ์ พอเราใช้งานเนี่ย พอมันใช้ไปสักพักเนี่ย ตัวกระป๋องมันจะเย็นมาก นะครับ ก็ซึ่งเป็นเรื่องปกตินะครับเฮ้ยพี่มันเย็นมันเป็นไร มันเป็นไม่เป็นไร มันใช้ได้ปกตินะครับผม ส่วน หัวเนี่ยมันใช้ได้กับเฉพาะแก๊สแบบถังยาวเท่านั้นนะครับ มันใช้แบบถังสั้นแบบเป็นซาลาเปา ไม่ได้นะ แล้วก็ตัวแก๊สตัวนี้นะครับไอ้แบบยาวเนี่ย มันไม่ควรจะถ่ายนะครับ จริงๆมันถ่ายได้แหละ แต่ว่าถ้าไม่ใช่ชำนาญเนี่ยก็อย่าไปถ่ายมัน เพราะจริงๆแล้วตัวถังแก๊สเนี่ยมันไม่ได้ มีความปลอดภัยอะไรมากนัก ก็คือเราใช้ งานพกพาอย่างเงี้ยใช้ได้ แค่นั้น นะครับผม คราวนี้เนี่ยมีข้อจำกัดอีกเรื่องนึงไอ้ข้อต่อตรงเนี้ย บางงานมันถ้ามันมีการคลอนเกิดขึ้นนะครับ เวลาเราแก๊สเสียบเข้าไปเนี่ย มันจะมี แก๊สมันจะไหลออกมาตรงนี้ได้บางทีเป็นหยดเลยอย่างนี้อย่าใช้นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราฝืนใช้ในระเบิด แล้วมัน spark ติดเนี่ย มันจะไหม้ตรงนี้ด้วยพึบขึ้นมาเลยนะครับทำไมผมรู้ผมเคยทำครับ นะครับ ก็คือมันพลาดแล้วเอ๊ะมันเป็นอะไรอ๋อตรงนี้คือแข็งแรงใช้ได้ โอเคไหมครับผมโอเคครับผมนั้นก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ผมหวังว่าคลิปนี้ก็จะเป็นประโยชน์นะครับ ขอบคุณมากครับ